ดูวิธีการถ่วงล้อครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ครับ นี่ วัด ข้อ ปึ๊บ เพิ่งขึ้นเหรอครับ ปึ้ง <laughs> ยังไม่ขึ้นใช่ไหม ดูวิธีครับดูวิธี ดูเทคนิคเทคนิค เล็กๆน้อยๆนี่ เห็นไหมครับวิธีไล่ครับผม ไล่แล้วมาแล้วนี่ ครับ ครับ ครับ
มันคือดังแท้
เอามันโบดังค่อยเนาะ อืม จาก เทคนิคการถ่วงล้อครับผม วิธีการถ่วงล้อ สิบห้า อันนี้ยี่สิบนะครับผมกระทะล้อนี้ยี่สิบครับผม ล้อใหญ่ครับผม ศูนย์ศูนย์ครับผมนะครับนี่คลิก นี่ดู
คนใช้เป็นนี้ใช้ดี
เออ
คนใช้ไม่เป็นนี้ เรียกเข้าแล้วว่าเครื่องเป็นนั้นเป็นอย่างนี้ เข้าไปแล้วเครื่อง